ปากีสถาน ปากีสถาน หรือสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน เป็นประเทศของชาวมุสลิมที่แยกออกมาจากอินเดียในช่วงแรก ประเทศปากีสถานประกอบด้วย ปากีสถานตะวันตก และปากีสถานตะวันออก ซึ่งไม่มีพรมแดนติดต่อกัน ต่อมาดินแดนปากีสถานตะวันออกได้เรียกร้องเอกราชและแยกตัวออกไปเป็นประเทศบังกลาเทศ ทำให้ประเทศปากีสถานปัจจุบันมีพื้นที่ครอบคลุมเฉพาะบางส่วนที่เป็นดินแดนปากีสถานตะวันตกแต่เดิม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของปากีสถาน ปากีสถานมีประชากรส่วนใหญ่เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามที่สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่าง ๆ เช่น เมื่ออังกฤษจะมอบเอกราชให้แก่อินเดีย ชาวมุสลิมเหล่านี้จึงต้องการแยกประเทศเพื่อปกครองตนเอง หลังจากได้รับเอกราชแล้ว รัฐบาลปากีสถานประสบปัญหาการเมืองภายในประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อพัฒนาการและการเติบโตของประเทศ พัฒนาการทางการเมือง ประเทศปากีสถานได้ก่อตั้งขึ้นใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และประสบปัญหาทางการเมืองมาตลอด ทั้งปัญหาการเมืองภายในประเทศ และปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน ปัญหาการเมืองภายในประเทศ ได้แก่ ปัญหาการแบ่งแยกประเทศของปากีสถานตะวันออก และปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านเกิดจากกรณีพิพาทระหว่างปากีสถานกับอินเดียเกี่ยวกับปัญหาแคว้นแคชเมียร์ ที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างประเทศทั้งสอง จึงมีผลสืบเนื่องให้ปากีสถานพยายามพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ แต่ก็ถูกอินเดียต่อต้านอย่างหนัก พัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคม ปากีสถานจัดอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา อุตสาหกรรมสำคัญที่ทำรายได้ให้แก่ประเทศ คือ อุตสาหกรรมสิ่งทอ ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา ปากีสถานต้องเผชิญปัญหาเศรษฐกิจที่มีผลกระทบจากปัญหาทางการเมืองราคาน้ำมันและรายจ่ายด้านกลาโหม วิกฤตเศรษฐกิจที่มีผลรุนแรงใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปากีสถานจึงต้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ ทำให้เศรษฐกิจของปากีสถานค่อยๆดีขึ้นในปีถัดมา อนึ่ง ปากีสถานเป็นสังคมอิสลามที่สตรีมีโอกาสทางการศึกษาและสิทธิเสรีภาพทางการเมือง เนื่องจากเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษซึ่งได้วางรากฐานการศึกษาและการพัฒนาการทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยไว้ให้กับอาณานิคม ทำให้สตรีบางคนที่มีการศึกษาสูง เช่น นางเบนาซีร์ บุตโต สามารถเป็นผู้นำทางการเมืองได้เช่นเดียวกับบุรุษ